สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปบุรีรัมย์กันครับ ไปพร้อมกับทีมทิงกี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าครับประมาณ 7 โมงตรงครับ เรามานัดเจอกับพี่กันแล้วก็ทีมที่อยู่ทางโซนนนทบุรีใกล้เคียงที่ร้านกาแฟฟินคอฟฟี่แลบก่อน แล้วก็จะได้ไปเจอกับกลุ่มใหญ่ทีหนึ่งที่อยุธยาครับ ที่แถวปตท.วังน้อยอีกทีหนึ่ง นี่ครับตอนนี้โหท้องฟ้าแบบว่า อากาศดีมาก ช่วงนี้อากาศดีมากครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 20 องศาแล้วก็ สบายมากเลยฮะ สดชื่นเลยครับ พร้อมออกเดินทางเลย ระหว่างรอเพื่อนๆเราก็จิบกาแฟกันสักหน่อยครับ สดชื่นครับผม เช้าๆนะฮะ อากาศดีๆครับ มีกาแฟในสวน ย่านราชพฤกษ์ เส้นออก 345 นะครับ
เช้าๆก็ต้องดริปกาแฟซะหน่อย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็มากันครบ ทั้งทีมนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกันไปที่ บุรีรัมย์กันต่อครับนี่ ก็มาจอดอีกที่นึงครับ ตอนนี้ครบทุกคน เดี๋ยวจะไปรวมตัวกับกลุ่มใหญ่ที่วังน้อยอีกทีนึงครับ อันนี้เราก็จะจัดขบวนกันที่นู่น ครับ เจอกันครับ คีนแคมเบอร์ฮะนี่ ตอนนี้เราก็มาจุดรวมตัวแล้วครับ เพื่อนๆก็มากันครบทีมครับ ตอนนี้ นี่คีนแคมเบอร์มาแจมด้วยฮะ แคมเบอร์มา 3,000 ครับ ก็สมาชิกทีมทิงกี้เราก็มาครบกันหมดครับ แล้วก็เตรียมตัวนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วครับ รถพี่บ่าวมีปัญหานิดหน่อยเลือดไหลออกมาเป็นสีเขียว ซ่อมกันนิดๆครับระหว่างทางอาจจะมีอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามช้าง International Circuit ครับที่บุรีรัมย์ครับ นี่ตอนนี้ตอนเช้ารถก็เริ่มมีลงมา warm ซ้อมวิ่งกันแล้วครับ ครับ ตอนนี้รถก็กำลังทยอยเข้ามาในช่วง warm เครื่องครับ ในตอนเช้า อากาศดีมากครับ ก็ท้องฟ้า track สนามเป็นใจมากๆวันนี้ นี่ครับ อันนี้อยู่กับพี่เก่งฮะ พี่เก่งลงแข่ง รุ่นขับมาเซอร์ติ เดี๋ยวแอบถ่ายนะถ่าย นี่พี่ก๊อฟครับ ขับซูบารุ ชุดนี้ก็เตรียมเข้าสนามรอบต่อไปฮะ นักขับทุกคนเราก็ต้อง safety ครับ ต้องใส่สวมหมวกกันน็อกทุกคนนะครับ นี่ พร้อมขับแล้วตอนนี้ วันนี้ก็ กำลังเตรียมตัวเตรียมรถกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ส่วนในพิษ ที่จะรอแข่งกันรอบต่อไป นี่ก็จะเป็นลานด้านนอกครับ ที่สำหรับงาน Car and Coffee สำหรับพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่
ตามมาด้วยเอลิสคันสีส้มคันนี้แน่นอนผมจำได้ ก็ในรอบแรกนะครับที่วางแผนกันไว้นะคือ warm up lap นะครับเพราะว่าเพื่อแข่งรถศึกของสยามนะครับจากระดับเป็นรุ่นซีรีส์ F ของ BMW นะครับจากรุ่นธรรมดานะครับที่เป็น Luxury Car Passenger Car ปกตินะครับจะใช้
นี่ก็จะเป็นการมาดูที่สนามแข่งรถครั้งแรกของผมเลยครับ
โลตัสเอว่าครับเป็นรถขนาดใหญ่ของโลตัสนะ
นี่ก็จะเป็นรุ่นของทีม Infinity Car Club นะครับ พอดีพี่เก่งฮะ จะลงขับในรุ่น Infinity Car Club นะครับ ขับมาเซอร์ติ ก็เดี๋ยวเราให้กำลังใจกัน ข้างสนามครับ นี่ครับ ตอนนี้ชาวคณะ Teamtinky ยืนดู รถ รุ่นซูเปอร์คาร์ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะครับ สเปคแมกซีน
ยอด
นี่ครับ ตอนบ่าย วันเสาร์ครับ ก็จอดรวม กลุ่มทีมทิงกี้ครับ แล้วก็ คีนแคมเบอร์มา3คัน เพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพด้วยกันครับ เรามาจอดรวมถ่ายรูปกันสักหน่อย หอยเล็กซิ่งก็มาถ่ายครับ
มันเต็มกันนี่เลย อ๋อ มันไม่ได้ล็อกไงนะนึกออกว่าแต่ถ่ายจริงมันตรงเส้นตรงนี้
สวัสดีตอนเช้าครับกับงาน Car and Coffee ครับผม รถเริ่มทยอยมากันแล้วครับ นี่เป็นแก๊งโคโคเวียครับ 510 สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ครับกับงาน Car and Coffee หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราก็ไปพักผ่อนกันตอนนี้เช้า 7 โมงตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาที่บริเวณลานจัดงานของสนามช้างครับ ที่เตรียมไว้สำหรับจัดงาน Coffee ครับ นี่ครับตอนนี้รถก็ เริ่มเข้ามาพอสมควรแล้วครับ เอาครับ My Gangster
มาถ่ายซ้อนทำไม มาถ่ายซ้อนเหรอ
ก็ เก็บงาน
ถ่ายซ้อนถ่ายอีกทีอีกเหรอโอ้โห
ถ่ายซ้อน My Gangster เก็บงานอยู่
จอดอย่างนี้น้ำมันเครื่องหกทำไงนะ
โอ้โหนี่น้ำมันเครื่องแห้งแล้วไง รอ service ครับ
ตามทำไมเนี่ย
นี่พี่วัดเราก็มาถึงแล้วฮะ มาถึงก็เปิดฝาก่อนเลย
ชอบเปิดฝาตลอด
ตื่นสายครับคนนี้
เปิดฝาก่อนนะครับ
ชอบเปิดกระโปรงให้วันนี้ ครับ
พี่บ่าวนี่ก็ อยู่ทุกที่ครับตอนนี้ <laughs> ผมตามติดชีวิตพี่บ่าวอยู่
แซมบักนี่ตามตลอดเลย
กลายเป็นแซมบักไปแล้ว
ไม่มีการหลอกแต่ตอนหน้าไง
โตโยต้าซูปราครับนี่อันนี้ของพี่หมอชอบครับ เท่มากๆ นี่ครับตอนนี้เราอยู่ในขบวนพาเหรดแล้วครับเดี๋ยวเตรียมว่ากำลังจะออกไป ขับรถรอบสนามช้างด้วยกันครับนี่ เพื่อน โหเพียบเลยครับต่อแถวกันมาแบบว่าเยอะมากครับ ก็เข้าไปข้างในผมน่าจะถ่ายไม่ได้แล้ว ประมาณนี้ครับผม นี่ครับตอนนี้เราก็ไปขับ รอบสนามช้างเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเป็นความประทับใจ แรกในการขับขี่รถบนสนาม ครั้งแรกของผมเลยก็ สุดยอดครับ ดีจริงๆครับ การได้มีโอกาสขับรถในสนามครั้งแรกของผมตอนนี้เราออกมาแล้วฮะก็ออกมาทั้งทีมทิงกี้ครับตอนนี้ ก็จอดกันอยู่ เดี๋ยว พักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็พูดคุยกันนิดนึงว่าเราจะกลับหรือว่าจะนัดหมายยังไงกันต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือแบบรู้สึกดีจริงๆครับก็ มันไม่เคยมีประสบการณ์ได้ขับรถธรรมดาหรือรถบ้านที่เราใช้ในสนามเลยนี่มันเหมือนเป็นแบบว่า โอกาสพิเศษนะครับที่ เราจะสามารถขับรถเข้าไปในงานได้ เป็นขบวนพาเหรด ซึ่งก็ สนุกดีครับ ไปเล่ดีกว่า เป็นไงบ้างครับขับในสนามครั้งแรก
ตื่นเต้นฮะเพราะว่ารถผมไม่แรงอะ
<laughs> ได้กดอะไรเขาบ้างไหมเนี่ยเมื่อกี้พี่บ่าวแกลองซัดอะไรกัน
ไม่ได้กดเลย พี่บ่าวเขาจะเอาผมอย่างเดียวเลยฮะผมหนี
<laughs>
ผมเข้าซ้ายให้ฮะ
ไม่ไหวจริงๆผมขับตามเฮียอย่างเดียวเลยดุยๆไปแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเดี๋ยวกลับกรุงเทพไม่ได้ฮะรถเราไม่สมบูรณ์
กลัวฮะ ดีแล้วครับ นี่ทุกคนก็แบบว่ามีความสุขเนาะ ได้มีโอกาสขับขี่ในสนามช้าง ครั้งแรกกันหมดเลย ครับผมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจที่บุรีรัมย์แล้วครับ ตอนนี้ทางเราทีมทิงกี้และผมก็กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วครับระยะทางก็เท่าเดิมครับเหมือนกับตอนที่ขามาเลย ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็ฝากผมด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ